โอเค มาอัดจาก part ที่แล้วเลยนะ ก็ อ่า โอเค ตายนะ โอเค ก็ตามหา biome Warp Forest เจอแล้ว เฮ้ยเอ้ย ghast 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 อย่านะ อย่านะ อย่า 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 โอ้ ไม่โดน ไม่โดนเลยสักนิด โอเค เราต้อง ขึ้นขึ้นไป โอ้โห ไม่ตายว่ะ ปล่อยมันไปฮะ ปล่อยไก่ไปฮะ โอเค มาเดี๋ยวเราขึ้นมาตรงนี้เลย เจอแล้วนะ biome Warp Forest มาอยู่ใกล้ๆ biome Crimson นี่เอง โอ้โห นี่ Nether ผมนี่ไบเอ่อเป็นวิว เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ คือ เกิดใกล้ biome Forest แล้วก็เกิดใกล้ biome Crimson น่ะ สุดยอด สุดยอด น่าจะอยู่ข้างบนนะ biome ใหญ่มันอะ น่าจะอยู่ข้างบนนะ biome ใหญ่ เดี๋ยวเราต่อเลยฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ ไหลรั่วอีกแล้ว ยังไม่เซียนเลยนะฮะ ยังไม่เซียนเลย โอเคมาต่อ โอเค ก็เป็นคลิป คลิปนี้เป็นคลิปที่อัดต่อจากเมื่อกี้เลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวน่าจะได้ลงพร้อมกันแหละนะคลิปนี้ เพราะผมเป็นคนที่ขี้เกียจตัดคลิปไง ก็เลยแบบอยาก อยากลง อยากอัด อัดเสร็จปุ๊บลงเลย ประมาณเนี้ย เออ คลิปนี้ได้เป็น part ที่ หกจุดหนึ่ง แล้วก็หก เอ้ย part หก แล้วก็ หกจุดหนึ่ง ด้วยนะ อ๋อ พังแล้วไอ้เหี้ย เอาพังแล้วเหรอ โอเค ต่อไปเรื่อยๆฮะ แล้วกูจะขึ้นไป biome มันยังไงอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวดู ดู ดูทางก่อนนะ ดูทางก่อน ที่แน่ๆคือตัวนี้เป็น biome warp นะ โอเค เราต้องต่อขึ้นไปเอง เหรอ ต้องต่อขึ้นไปเหรอ โอเค ต่อไปก็ไม่ยากฮะ ต่อไปก็ไม่ยาก ต่อไปก็ไม่ยาก แต่กูเสียวลาวานี่แหละ เออ อื้อหือ pickaxe ก็หมด ปึ๊บ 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 โอเค มาตรงนี้ต่อนะ คือรูตรงนั้นน่าจะเป็นทางไป biome ใหญ่นะ มาตรงนี้ ปึ๊บ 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 โอ้ย อะไรเนี่ย ติด netherrack นะฮะ แป๊บนึง โอเค ต่อไปตรงนี้เลยนะฮะ คือถามว่า craft pickaxe ตอนนี้ทำได้ไหม ก็ ก็ ก็ทำได้แต่ ขี้ ขี้เกียจ โอเค มา ตรงนี้ ตรงนี้ไม่ได้ ปึ๊บ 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 โอเคโอ้เป็น biome ใหญ่ไหมเอ่ย ว้าว เป็น biome ใหญ่นะ โอเคเดี๋ยวเราเอ่อทำเป็น ตัวครับ ปึ๊บแล้วก็ทำเป็นไม้ stick นะฮะแล้วก็ pickaxe สองอันนะ โอเคแค่นี้แหละนะโอเคโอ้นั่นไงเดน Enderman นะแป๊บหนึ่งผมขอขุดตรงนี้ก่อนเดี๋ยวทำที่ฟาร์ม Enderman ชั่วคราวนะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอ่อให้ดูวิธีการฟาร์ม Enderman นะ สามนะแล้วก็ตรงนี้สอง นี้สอง เป็นที่ฟาร์มที่แบบว่าโอ้ผมใช้ได้ผลมากเลยนะคือแบบ สุดยอดมากเลยครับแบบโอ้โหได้แบบ Ender Pearl แบบเยอะมากนะท่านผู้ชม โอเค ก็วางแบบนี้นะฮะ คือมันชั่วคราวนะชั่วคราวอันนี้ชั่วคราวเป็นที่ฟาร์ม Enderman แบบชั่วคราวของผมนะ ผมจะผมวิธีฟาร์มก็ไปวิ่งล่าตีน Enderman นะไปวิ่งหาตีนกับ Enderman นะ ไม่ได้วิ่งหาตีนสิคือแบบเราก็จ้องหน้าหาเรื่องมันแบบเนี้ยเออแล้วก็รอให้มันมานะแล้วก็ฟันมันนะ ไหมแล้วก็จ้องอีกอะจ้อง จ้องแล้วก็ฟันมันแบบเนี้ย เนี่ย เนี่ย เนี่ยแล้วมันก็ตายแล้วมันก็ drop ให้เรานะโอ้เป็นวิธีฟาร์มที่ easy มากๆเลยเดี๋ยวไปหาตีน Enderman ก่อนนะ เฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวได้ Ender Pearl สองอันนะ อ่ะเดี๋ยว มันไม่มันไม่เชิง biome ใหญ่นะนี่ มันไม่เชิง biome ใหญ่นะตรงนี้มันเป็น biome ย่อมๆขนาดกลางๆนะไม่ใหญ่มากนะ แต่ตรงนี้น่าจะใหญ่มากเลยเนาะ โอเคฮะเดี๋ยวเราเอ่อทำการ เฮ้ยมันเป็น biome เล็กๆเออ อะไรเนี่ยอุตส่าห์เจอป่าวาร์ปแล้วเชียว ทำไมให้ได้แค่นี้ Enderman ตรงนั้น เฮ้ยมันมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว Enderman มาแล้ว Enderman มาแล้ว Enderman มาแล้ว มาแล้วมาแล้วจ้องหน้าต่อฮะ จ้องหน้ามันเสร็จแล้วก็รีบวิ่งมาตรงนี้ กินอาหาร ไม่ได้แดกกูหรอก Enderman อืม อืมอืม มานี่มา ลงมาลงมา ลงมาควายนี่ไงตายตายไปดี โอเคตัวนี้ไม่ drop Ender Pearl ให้ผมนะฮะ ทำไมเป็น biome เล็กจังวะ เอาฟันฟันไม่โดนฟันไม่โดน ฟันไม่โดนเออตายฮะ ได้น้ำตาแก๊สมาด้วยนะครับโอเค โอ้คลิปนี้น่าจะเปลี่ยนชื่อคลิปเลยแหละลุย Nether นะฮะ สำรวจ biome Nether นะเอ้ยนี่มันขึ้นไปอีกได้วะ ถ้าเราขึ้นไปอีกได้ก็คงดีนะโอเคขึ้นไปไม่ได้แล้วนะ เฮ้ยทำไมป่าว้ามันเล็กจังอ่ะเอ้ยหรือว่ามันเป็นมันมีข้างล่างอีกนะ ใช่ไหมน่าจะมีข้างล่างอีกนะ หรือเปล่า ไม่รู้นะ เดี๋ยวลองขุดลงไปดูนะ กดสับวางนะฮะ โอเค รุ่นนี้น่าจะเอา fortune มาด้วยนะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว มีแววว่ะ มีแววว่ะ มีแววว่าจะมีข้างล่างอีกนะ มีแววว่ะ มีแววว่ะ เราต้องยืนระหว่างบล็อกแบบนี้นะ นั่นไง จริงด้วย ก็ที่เดิมกูนี่หว่า เฮ้ย แต่ข้างล่างมันน่าจะเป็น biome ใหญ่นะ ไอ้ที่เดิมกูจริงๆด้วย เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง Enderman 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 มานี่ มานี่ Enderman เออ มา มานี่เร็วๆ ไปไหน อยู่นั่น มานี่ เอา warp หนีอีก โอเค เราต้องเอา looting ตีนะ อ่า หายแล้ว โอ้โห นี่ไง biome ใหญ่มันอยู่ข้างล่างนะ ไม่ได้อยู่ข้างบนนะฮะ ไอ้ biome ใหญ่หรือเปล่าวะ ไม่รู้ ไปดู นี่ นี่มันอยู่นี่ มันอยู่นี่ น้ำมัน ไอ้น้ำมัน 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 ตายไปดิ แป๊บเดียวได้ห้าก้อนละ เออ biome ใหญ่อยู่ข้างล่างหรือเปล่า เกส อ๋อ biome มันสุดแค่เนี้ย เฮ้ย เดี๋ยว น่าจะมีข้างหลังอีกนะ ข้างหลังตรงนี้ อ่า ถ้าเราขุดไปจะเป็นอะไรเอ่ย อ่า ถ้าเราขุดไปจะเป็นอะไรเอ่ย นะ เดี๋ยวขุดดูนะ อืม เดี๋ยว part นี้น่าจะได้ใช้ชีวิตใน Nether เออ อืม อืม ขุดรูไว้ กูจะตายไหมเนี่ย อย่าตายนะ ดาบ diamond แพงนะ ไม่ตายฮะ ไม่ตาย เราไม่ตายนะฮะ โอเค ขุดต่อไปฮะ โอ้เจอทองแล้วก็ขุดด้วยฮะ คือทองใน Nether ถามว่าจำเป็นไหมก็ ก็ ก็จำเป็นนะ นิดนึง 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 จำเป็นนิดนึงนะ เดี๋ยวถ้าเอา fortune มาเนี่ยจะแบบ โอ้โห ดีกว่านี้นะ น่าเออ น่าจะเอาที่ขุด fortune มาด้วยเนาะ หมดแล้วเหรอ biome อ่ะ เอากู กูขุดจนสุดแล้วกูยังไม่เจอเหี้ยอะไรเลย ไปก็ไปอะ เดี๋ยวจะมาฟาร์มหลังไมค์ก็ได้วันเนี้ย ไม่ ไม่ดิ เอ้ย ไม่ วันนี้เราต้องฟาร์มไม่ถึงที่สุดนะ เราต้องฟาร์ม Enderman จนแบบ โอ้ จนกว่ามันจะได้แบบ จนกว่ามันจะ นั่นไง มันมีต่ออีกหนึ่ง biome นะ โอเค โอเค มา โอเค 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 เดี๋ยวลงไปเลยฮะ ลงไปฮะ ลงไป ลงไป อ่า ตรงนั้น เป็น biome เล็ก แล้วตรงนี้ล่ะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ เดี๋ยวเราลองไปดูนะ โอ้โห ของของผมของผมนี่แพงมากเลยนะ ดาบ diamond ติด looting enchant ด้วยนะ แพงมากเลยนะ อ๋อ อ่า ตรงนี้เป็นพื้นที่ธรรมดานะ ไม่ใช่พื้นที่ใหญ่ๆอะไรนะ เดี๋ยวผมต่อไปตรงนู้นดีกว่านะ ต่อช้าๆ อย่า อย่า อย่าไป God bridge นะ ถ้า God bridge นี่ตายเลยนะ โอเคมา ค่อยๆต่อไปฮะ ค่อยๆต่อไป ค่อยๆต่อไป เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก็ถึงฮะ เดี๋ยวก็ถึง อย่า เราอย่าใจร้อนนะฮะ อ่า เป็น biome ใหญ่ไหมวะ คือเราต้อง ผมต้องการเจอแบบ biome อ่า ผมต้องการเจอ biome ใหญ่ๆนะ biome Warp Forest ใหญ่ๆนะ มันจะได้ฟาร์ม Enderman แบบเร็วขึ้นนะฮะ อ่า โอ้โห กว่าจะถึง โอเค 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 ถึงแล้ว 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 โอ้โห กั้นหายใจ กั้นหายใจต่อบล็อกนะเมื่อกี้ นั่นมันอะไรอ่ะ เฮ้ย กูเอาขึ้นไปดีกว่า กลับดีกว่านะท่านผู้ชม อ่า เดี๋ยวเราไปตรงนั้นใหม่นะ ไปตรงที่เราฟาร์ม Enderman แรกๆใหม่นะ แกอีกละ กลัวชิบหายเลย แต่เราก็ไม่ได้กลัวมาแล้ว ถ้าเราโหดนะ มึงอย่า มึงอย่า แก๊ส มึงอย่า ไม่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 เล่น ไม่เล่น ไม่เล่น แก๊ส ไม่เล่น เกลียดมากเลยไอ้แก๊สเนี่ย ตัวอันตรายใน Nether นะฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูจะโดนยิงไหมเนี่ย กูจะโดนยิงไหมเนี่ย โอ้โห ตดติดไฟอีก โอ้โห โง่อีกแล้ว ขึ้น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  โอเคโอเค อ่า เมื่อกี้เรามาจากตรงไหนเอ่ย อ้าว กูลืมที่มาแล้ว เอ้า ตรงนี้ปะ อ๋อ มาจากตรงไหนเอ่ย ลงมา ไม่รู้ ผมลงมาจากตรงไหนก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวต้องต่อขึ้นไปดูนะ ต้องต่อขึ้นไปดูนะ โอเค มา ใช้ไม่กี่บล็อกหรอกต่อขึ้นมา ไม่ต้องแพงอะ Nether netherrack มันถูกนะ โอเค เมื่อกี้ลงมาจากตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ล่อตีน Enderman ตัวเมื่อกี้นะฮะ โอเค แล้วก็ทางขึ้นไปทางเก่าอยู่ตรงนี้นะฮะ วันนี้ผมขอ อ่า อะไรล่ะ เดี๋ยววันนี้ขอ อ่า สิ่งที่เรียกว่า อ่า อ่า Ender Pearl สัก อ่า อย่างต่ำสิบหกอันนะ สิบหกอันนะ ขออ่ะ เอาวันเนี้ย โอเคมา อืม อืม ขุดอีก ขุดอีก โอเค โอเคมา โอเค มาตรงนี้แหละ ตรงนี้น่าจะเป็น biome ที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะที่ผมเจอนะ เดี๋ยวไปหาจ้องตา Enderman ก่อนนะฮะ Enderman แม่งไม่เกิดแล้ววะ แม่งเกิดแต่ slime วะ ไม่เป็นไรฮะ อืมอืม อืม อืมไม่ drop อะไรเลยนะ ไม่ drop อะไรเลยนะ มีอีกเหรอ ไม่รู้ฮะ ไม่รู้ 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 ไม่รู้อะไรเลยนะฮะ คลิปนี้ก็ <laughs> ตามหาแต่ Enderman อย่างเดียว โอ้ มันน่าเบื่อมากเลยนะ จริงๆ เวลาเรามาทำอะไรแบบนี้ แต่ไม่เป็นไรครับ เพื่อคนดูฮะ ผมทำได้นะ โอเค มา หาต่อ หาต่อ ไม่เกิดเหรอ Enderman โอเค Enderman ไม่เกิดนะ เอาจริง โอเค ไม่เกิดใช่ไหม ไม่เกิดกูก็กลับมา กลัวแล้ว คืออยู่นานกว่านี้ไม่ได้ฮะ ถ้าอยู่นานกว่านี้คือแบบมีหวังตายแง่มๆเลยนะฮะ โอเค วันนี้ อ่ะ อย่างน้อยเราก็ได้ Ender Pearl อะ ห้าอันนะฮะ แค่ห้าอันนะฮะ ผมจะตีเฮี้ยนี่ก่อนนะ ตาย ได้อะไร ไม่ได้เลยเลยนะ ไม่ drop ให้กูด้วยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านเลยฮะท่านผู้ชม กลับบ้าน กลับบ้าน ลง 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 มาจากตรงไหนเมื่อกี้ เอ่อ ไม่รู้อะ ไม่รู้อะ ไม่รู้มาจากตรงไหน ไม่รู้ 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 เฮ้ย ผมมาจากตรงไหนวะ เฮ้ย เออ น่าจะมาจากตรงนี้แหละ เฮ้ย Piglin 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 ถือ crossbow อ่าน ไม่กลัวนะ Piglin เราก็ไม่กลัวครับ เรามีดาบโหดนะ เรามี enchant ที่โหดมากเลยนะท่านผู้ชม enchant ที่ drop ของ เยอะมากเลยนะท่านผู้ชม ตอนนี้ผมต้องหาที่กลับบ้านแล้วนะ โอเค ว่าอยู่ตรงไหน โอ้ไม่นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอที่มาละ ตายฮะ โอเค กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน เฮ้ย มันมาว่ะ ใช่ไหม Butterfly คลิกใส่มันฮะ โอเค มีชุดเกราะใส่แล้วกูรอดแล้ว โอเค มามามาวิ่ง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  อยากเจอ Enderman ตามทางอย่างเลยอะ ผมเป็นคนที่ชอบฆ่า Enderman มากเลยนะ ไม่รู้เป็นไร ขึ้นไป ขึ้นไปสิ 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 MEoRU เออ ขึ้นมาแล้ว อ๋อ piglin เด็กนะ piglin เด็กไม่ทำอะไรเรานะ แต่ไอ้พวก piglin แบบผู้ใหญ่มันมันมันจะมันจะมันจะฆ่าเรานะ ไม่รู้เป็นไรนะ กลับบ้านเลยฮะ นั่นนี่กูก็มาได้ที่ว่า โอเคมา โอเค มา มาตรงนี้ต่อนะฮะ คลิปนี้น่าจะไม่ถึง ยี่สิบ นาทีหรอกผมว่า เพราะมันแป๊บเดียวนะ มันแค่อัดต่อจาก part ที่แล้วนั่นเองฮะ อ๋อ บินต่ำ อุ้ยอุ้ยเกือบ เกือบ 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 อืม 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 ไม่ตาย ไม่ตาย ต้องไม่ตาย ต้องไม่ตาย โอ้โห เป๋ เดินเป๋ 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 โอ้โห ผิวมาก ผิวมาก โอ้โห มาจากไหนวะ โอเค เราน่าจะลงมาจากตรงนี้นะฮะ โอเค มา กลับบ้านนะ กลับบ้าน เดี๋ยวค่อยมาฟาร์มหลังไมค์ก็ได้นะ สำหรับการมาฟาร์ม Ender แมวนะฮะ แมว ไป ไปแล้ว ไปแล้ว ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค มาตรงนี้ โอเค ไป โอ้ย เกือบร่วง โอเค กลับบ้านนะ กลับบ้าน โอ้ ทรมานมากอะ ใน Nether เนี่ย โอเค โอ้ย กลับมาก็ค่ำเลยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว Enderman เกิดไหมวะ ได้ Enderman มาแค่ เอ้ย ได้ Ender Pearl มาห้าเม็ดเองนะ ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ดีกว่าไม่ได้นะฮะ ลง Nether เกือบ สี่สิบ เกือบชั่วโมงหนึ่งอะ ได้ห้าก้อนนะ กับ Ender Pearl ที่หายากนะฮะ Skeleton เหรอ เฮ้ย เฮ้ย เจี๊ยก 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 นี่ไง ตี ตีดิ เออ เดี๋ยวถ้าผมมีธนูเยอะ ก็ ก็เหล็กเยอะ เดี๋ยวจะทำฟาร์ม sugar cane อีก อ่า อีกฟาร์มหนึ่งนะ เพื่อที่เราจะปั๊มของได้แบบรัวๆนะ โอเค มา เดี๋ยวนอนนะ โอเค มาสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณขอบใจนะ ที่ติดตามรับชมกันนะ สำหรับคลิปหน้านะ เราจะไปหา Nether Fortress ดีไหม คลิปหน้าไปหา Nether Fortress นะ โอเค สำหรับคลิปนี้ครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ก็อย่างที่บอกกันนะ หนึ่งร้อย sub ผมจะมาเปิดหน้าแล้วนะฮะ ก็อย่าลืมดันให้ถึง หนึ่งร้อย sub ด้วยนะครับ โอเค ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรละ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย